ต่อให้คุณปรับกราฟิกอีก10รอบ10รอบเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ทำให้ความรู้สึกคนในประเทศรู้สึกดีขึ้นนะตอนเนี้ย
ไม่คิดเลยว่าเป็นคนแก่สองคนกำลังพยายามพาตัวกันออกไป คิดว่ามึงกำลังจะถ่าย OnlyFans ไอ้ไม่ต้องกลัวนะ หมอก็กลัวเหมือนกัน เอ้าอี <laughs> ยินดีต้อนรับ Doser ทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Dose Talk กับผมโฟลธนกรภูวิจิตรครับ รายการที่จะตั้งคำถามและค้นหาคำตอบ ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างนะครับ Take it or leave it คุณเป็นคนเลือกเองฮะ เทปนี้น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างแหละ เฮ้ย อีหยังวะ คืออย่างนี้ฮะ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับผม เราเนี่ยเผชิญกับโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยมานานกว่า 2 ปีแล้วนะครับผม แต่เราไม่ต้องกังวลไปฮะ เรามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่คอยบริหารและจัดการกับโรคระบาดนี้เป็นอย่างดีนะครับผม เขาเนี่ยทุ่มเททั้งหยาดเหงื่อ แรงกาย แรงใจ คอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้เราทุกวัน และคอยจัดหาวัคซีนของเราเนี่ยทุกเมื่อ คอยพร่ำบอกพร่ำสอนว่าเราต้องดูแลตัวเองยังไง คอยบอกว่าเราควรออกบ้านเวลาไหน เวลาไหนห้ามออกจากบ้าน และคอยบอกว่าเราควรที่จะไปทำงานกันไหม หรือควรที่จะ work from home คนเหล่านี้เนี่ยคือผู้ที่เสียสละของประเทศอย่างแท้จริง เปรียบเสมือนได้ว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องสวมผ้าคลุม คนเหล่านี้เขาคือใคร เขาทำอะไรกันอยู่ เราไปรับชมพร้อมๆกันครับ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือเรียกกันทั่วไปว่า ศบค มีที่มาจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2563 มีมติมอบหมายให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี จัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อทำหน้าที่กำหนดนโยบายและมาตรการเร่งด่วนในการบริหารสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น โดยให้คณะกรรมการอำนวยการเตรียมความพร้อม ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาติ และศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วย โดยที่ผ่านมาทางศบค ก็ได้ออกนโยบายและมาตรการต่างๆ มามากมาย เพื่อป้องกันและช่วยเหลือประชาชนให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 มาโดยตลอด แต่ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องฮาๆของศบคนะฮะ มันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผม และถ้าจะให้ผมนั่งเล่าอยู่คนเดียวเนี่ย มันก็ไม่ดี วันนี้เรามี guest พิเศษครับผม ใครที่ติดตามข่าวสารการเมืองเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าเขาเป็นอย่างดีนะครับ และผู้ที่เป็น guest ของผมในวันนี้นะฮะเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับผม น่าจะมาช่วยเมาส์มอยกันได้อย่างมีความสุขสนุกสนานครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ morukak เย่สวัสดีครับโมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โมครับวันนี้ฮะเราจะมา พูดถึงการบริหารการจัดการที่ดีมากๆของศบคของประเทศเรานะฮะ อ่ะโอเคมาเราเข้าเรื่องของเราดีกว่ามาคุยกันเรื่องของศบคครับกดเข้าไปที่รูปแรกเลยครับโมครับปึ๊บเห็นรูปแรกรูปนี้ฮะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของคุณ
อย่างแรกก็กราฟิกค่ะคุณไม่จัด
ครับกราฟิกครับ
priority เลยค่ะ
ครับผมควรจะเป็นยังไงฮะกราฟิกที่ถูกต้องฮะควรจะยังไงฮะ
คุณอันนี้คือไร้ความรู้ด้านทาง graphic designer ทั้ง visual design ทุกอย่างเลยนะคะแต่
ครับผม
คือมันเป็น crisis ไหมวะทำไมถึงยอดผู้ติดเชื้อถึงไม่อยู่อันบนสุดและไม่ใหญ่สุดและไม่เป็นสีแดงคะ ไม่เข้าใจ
อ้าวอันนี้ผมคิดในมุมมองของศบคเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้รับรู้ถึงแบบว่าเรื่องดีๆบ้างให้เห็นสีเขียวเป็นหลักบ้างได้ดูสบายสบายตาอะไรแบบนี้เปล่า
อืเรื่องดีๆอาจจะเป็น ออกไปกันทั้งหมด น่าจะดีกว่าการมาทำกราฟิกให้คนรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คือมึงเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแล้วแบบนี้จริงๆมันเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนะฮะตั้งใจปิดบังข้อมูลที่แท้จริงถูกไหมอันนี้ได้อยู่นะ
ใช่ ก็ได้อยู่นะหลอกลวงทำให้คน ชวนเชื่อโดยการโฆษณา
เอออันนี้คือจริงๆแล้วนะครับผมอันนี้ผมว่า มันจะมีอันนี้มันคือศบคใช่ไหมอ่ะแล้วมันต้องมีสคบนะฮะต้องเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับพอเขาทำกราฟิกระยำโอ้ยโทษครับเขาทำกราฟิกไม่ดีไม่ดีแบบนี้ออกมาเลยมีรูปต่อมาฮะรูปนี้ฮะเป็นรูปที่ มี graphic designer มือโปรคนหนึ่งนะครับผมทำขึ้นมาให้นี่คือแบบที่ถูกต้องผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยขึ้นมาเลยอันแรก 8,656 ผู้ป่วยสะสมเนี่ย 316,000 อะไรก็ว่าไปเสียชีวิต 80 รายหายป่วยกลับบ้านหายป่วยสะสมอันนี้คือถูกต้อง
อันนี้คือดีขึ้นค่ะก็ดูดีขึ้นเริ่มรู้สึกถึงว่ามันวิกฤตแล้วก็แบบอยู่ใน
ครับผม
crisis อยู่โอเค
นี่ทำให้รู้สึกถึง crisis ได้แต่รูปต่อไปครับผมพศคบเห็นว่าเฮ้ยมีกราฟิกแบบนี้มาแล้วคนไปชอบกราฟิกแบบนี้กันมากขึ้นเขาก็เลยเปลี่ยนฮะเป็นรูปนี้ครับผม แก้แล้วถือว่าดีขึ้นไหม
ก็เขาดูพยายามจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วยการเอาผู้ป่วยรายใหม่กับผู้ป่วยหายป่วยมาเทียบกันเนาะแต่ความจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่า
ครับ ครับ ครับผม
ไอยอดผู้ป่วยรายใหม่วันเนี้ยที่มันบวกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ยอดการตรวจมันเท่าไหร่
ถู
ซึ่งคนก็ไม่สบายใจอยู่ดี
กฮะผมมองเห็นด้วยกับโม 100%ครับคือประเด็นคือมึงตรวจเท่าไหร่เจอเท่าไหร่ไม่ได้บอกอ่ะโอเคไอ้บอกตรวจเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เนี่ยผมว่าโอเคเอายกไว้เรื่องนึงนะอีกเรื่องนึงที่ผมไม่เข้าใจมากๆมึงจะโชว์ตัวเลขหายป่วยสะสม1 ล้านกว่าให้มันดูเยอะๆเพื่อ
ให้รู้สึกดี
มันไม่ความหมายของการโชว์ตัวเลขหายป่วยสะสมเนี่ยมันไม่ทำให้ดูดีขึ้นมาเลยป่ะเพราะมันเท่ากับว่ามึงอ่ะปล่อยให้คนติดไปแล้วล้านกว่าคนอ่ะ
ใช่ คือมันยิ่งโชว์ความล้มเหลวว่า
ใช่ป่ะ
มันก็เหมือนสิ่งที่โชว์ว่า ความล้มเหลวของคุณก็คือทำคนติดไปแล้วล้านกว่า แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้การที่คนรู้สึกว่ายอดเสียชีวิตสะสม 14,000มันดูจางหายไปหรือมันแบบได้รับความสนใจลดลง
ครับ
เพราะคนก็ มันก็ยิ่งมาตอกย้ำไอ้ตัวสีดำอยู่ดีอะค่ะ
ถูกครับ
คือตอนนี้จะทำอะไรมัน ต่อให้คุณปรับกราฟิกอีก10รอบ10รอบเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ทำให้ความรู้สึกคนในประเทศรู้สึกดีขึ้นนะตอนเนี้ย
<laughs> เหี้ยโคตรเจ็บปรับกราฟิกให้ตายมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา อ่ะไม่เป็นไร จริงๆมันเป็นแหละแต่ก็พยายามจะให้กำลังใจตัวเองด้วยคำว่าไม่เป็นไรบ่อยๆนะครับผมอ่ะมาต่อกันที่รูปต่อไปมาที่กระทู้ต่อไปมาอันนี้เป็นรูปอีกรูปหนึ่งนะฮะที่บ้งๆในกราฟิกนะครับผมอันแรกครับผู้คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงผู้ที่มีอายุมากกว่า60ปีและผู้ที่มีโรคเรื้อรังหลีกเลี่ยงออกนอกบ้านเว้นแต่จำเป็นน้อยครั้งและใช้เวลาสั้นที่สุด อันนี้สำหรับส่วนตัวผมเลยนะ คือตรงไปตรงมานะฮะไทยรู้สู้โควิดนะฮะที่ผมไม่ได้โจมตีอะไรคุณนะครับผมโจมตีคนทำกราฟิกนะฮะอันนี้สำหรับผมนะถ้ามึงบอกว่าให้เขาหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านรูปมึงควรยืนอยู่ในบ้านเว้ยไม่ใช่มายืนอยู่หน้าบ้านไอ้ <laughs> นี่คือวิธีการสื่อสารของมึงมึงควรจะเป็นรูปคนแก่สองคนนั่งดูทีวี นั่งอยู่บนโซฟาไม่ใช่ว่าเป็นการพยุงกันเดินไปไหนไม่รู้ อะไรเนี่ยแล้วมึงเปลี่ยนรูปพระอาทิตย์กูเป็นรูปเชื้อโรคเพื่ออะไร แล้วเอาเฮเวติก้าแมนมาเป็นคนแก่ที่ดูไม่ได้เหมือนมีความเป็นคนแก่อยู่เลยแค่ถือไม้เท้าคือตอนเนี้ยแม่งไม่ดูเป็นไม่ดูเอาพูดกันตรงไปตรงมาหยาบๆไปนะภาพที่เห็นน่ะตัดทุกอย่างออกหมดคำไอเอาฟอนต์ทุกอย่างออกหมดเหลือแค่เฮเวติก้าแมน2อันน่ะไม่คิดเลยว่าเป็นคนแก่2คนกำลังพยายามพาตัวกันออกไป คิดว่ามึงกำลังจะถ่าย OnlyFans ไอ้ ใช่ป่ะโมลองตัดทุกอย่างออกดิเป็นแบบคนสองคนเหมือนกำลังจับเอวกันน่ะมึงจับเอวทำไม
อืม
พยุงไหล่
พยุง
ใครเขาพยุงเอว คุณโมครับคุณเป็นบุคลากรทางการแพทย์ปกติคุณพยุงเอวไหมฮะ
เออปกติมันมีอุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือนั่งวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็นภาพชัดกว่านะ
ครับคือคนนั่งวีลแชร์ถูกมันจะเห็นภาพชัดไม่ใช่ว่าให้คนมาถือไม้เท้าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
จริง
แล้วไม้เท้าแม่งไม่ดูเป็นไม้เท้าเลยนะดูเป็นแบบที่ค้ำอ่ะภาพที่ผมคิดคือไอ้คนข้างหน้าถ้าตอนนี้จับอยู่ตรงนี้ฮะถ้าต่อไปอ่ะแม่งต้องก้มลงอย่างนี้เว้ย
อีกอย่าง
แล้วคนข้างหลังอ่ะจับเอวอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่อย่างนี้เว้ย ชัวร์ แค่เจริญเหรอมึงประเทศกู
อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะ
เราไม่ค่อยเข้าใจ โปรโตคอลของการห้ามคน ให้ออกจากบ้านสักเท่าไหร่คือเหมือนแบบ
อ่ะ
ทำอย่างกับว่าโควิดมันรู้ว่า มันจะไม่ติดในบ้านมันจะติดนอกบ้านเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือ
เออซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่
ใช่คือห้ามผู้มีกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุมากกว่า60ปีออกจากบ้านหรือผู้มีเรื้อรังให้อยู่แต่ในบ้านแต่คนที่ต่ำกว่า60ปี และก็ไม่ได้มีโรคอะไรอยู่ในบ้านเดียวกันออกได้
ออกได้ ไม่ต่าง
แค่ genius you know อย่างน้อยเขาอาจจะคิดไงอันนี้พยายามเข้าข้างไทยรู้สู้โควิดสุดชีวิตนะเขาอาจจะคิดไงว่าอ๋อการที่คนป่วยเนี่ยป่วยจากในบ้านอย่างน้อยก็มีเตียงไงสามารถนอนได้เลยจะได้ไปล้มฟุบข้างนอกอะไรอย่างนี้เปล่า
เออก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่มันดูเหมือนไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่
<laughs> ความหมายแบบตรงไปตรงมาคือตายก็ตายในบ้านจะได้ไม่ต้องมาลำบากพวกกูมาทั้งเก็บข้างนอก โอ้ปวดกระบาลจริงๆนะฮะมาอีกรูปหนึ่งฮะ
อาจจะใช่
ไม่ต้องกลัวนะหมอก็กลัวเหมือนกันเอ้าอี <laughs> อันนี้สัตว์อะไรเนี่ยเหมือนให้กำลังใจแต่หมอก็กลัวคืออะไรวะแล้วรูปนี่คือหมอเหมยไม่ใส่หน้ากากอะไรทั้งนั้น
เออแต่อันนี้จริงนะเออเพราะว่าหมอก็กลัวเหมือนกัน
ใช่อันนี้เป็นของศบคทำเหรอพี่หรือยังไง
ไม่
หรือเป็นจุดตรวจฉีดวัคซีนต่างๆ จุดฉีดวัคซีนของภาครัฐที่เขาจัดมาให้ใช่ไหม ว่าปั่นดีว่ะนี่ชอบว่ะ ประทับใจมากอ่ะ
เออจริงๆเราจะบอกว่าหมอแต่กลัวก็ไม่แปลกนะก็ดูวัคซีนที่หมอได้ก่อนหน้านี้ดิ
เอ้ยถือคิดซะว่าเติมวิตามิน ลองคิดแบบนี้คิดว่าเติมวิตามิน
อืมแต่วิตามินมันไม่ได้ทำวิตามินไม่ได้ทำให้คนชาครึ่งซีกหรือว่าอะไรแบบนั้นนะ
แต่เอาจริงๆเติมวิตามินมีประโยชน์กว่า <laughs> หลายคนมากที่เป็นอย่างนั้นไปโอ้ยเศร้ามากๆเลย
ปรับล็อกดาวน์เคอร์ฟิวอันเนี้ยคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะว่าการออกเคอร์ฟิวหรือไอตัวล็อกดาวน์มันออกมาเพื่อควบคุมอะไรควบคุมโควิดหรือควบคุมประชาชน
คืออะไรเพื่ออะไรอ่ะ
กระจายรายได้ไปสู่ไรเดอร์อีกทีนึง
ให้ก็ ออกกระจายรายได้ให้ไรเดอร์เพื่อให้ไรเดอร์มีรายได้ หรือนายทุนที่ได้มากกว่ามีหมอยง
เราอยากถกแขนเสื้อนะ
เพื่อชกหน้าแม่ง
อยากถกแขนเสื้อเราไปต่อยหน้ามันอ่ะเออ
<laughs>